เอาล่ะครับ ก็ตอนนี้กลับมาพบกับ Saints Row IV นะครับ part ที่ 3 กันแล้ว ตอนนี้คุณริวครับ
ครับ
ส่งเสียงนะครับคุณริวครับ
ครับก็มาอยู่กันใน อีกวันหนึ่งนะครับของการเล่น Saints Row นะฮะภาค4นะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ตอนนี้ผมก็เห็นคุณริวอยู่ไกลๆแล้วนะฮะ อีก
แต่ไม่
900 กว่าเมตร คุณริวเห็นผมในแผนที่ไหมฮะ สีม่วงๆอะฮะ
ครับเห็นแล้วครับ
ครับเราเดินมาเจอกันกลางทางได้ไหมครับ
ครับ ลงเขาโอ้โหลงเขา
โอ้เหมือนอยู่บนดอยครับ
ลงเขาโอ้
โอ้โหรถคันนี้สวยจุงเบย
ลงที่
ขอแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไปรับนะฮะ คุณริวฮะ
อ้าว ผมกำลังขึ้นรถอยู่มันเนี่ย
ผมโดนตำรวจไล่ครับข่าวร้ายฮะ
เอาเดี๋ยวไปช่วยเลยได้แล้ว
เอ้ยอย่าเบียดดิ
เอ้ยรถลอยโอ้โห
รู้สึกผมเหมือนผมจะเห็นคุณแล้วฮะ คุณอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณเห็นรถที่อยู่บนตึกไหมครับ
เอาเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ล่วงแล้ว
มอง มองลงมาแล้วนะ
โอ้โธ่
เดี๋ยวไปหาโอ้โดนตำรวจไล่โอ้ย
เอ้ยเอ้า พลังพิเศษก็ยังไม่มีผมวิ่งอ้อมแล้วครับ
มาขวางทำไม อ้าวทางตัน
เอา เดี๋ยวรอผมด้วยรอผมด้วยเอาแล้วใครยิงตำรวจครับคุณตำรวจ ด็อกคิกทันที
ตำรวจโดดถีบเลยฮะ
เอาครับ
ไหนดูนะ
คุณริวขับเลยครับเดี๋ยวผมลงให้รอแป๊บครับรอแป๊บครับ อ่ะคุณมาขับครับเดี๋ยวผมอยากนั่งซ้อนมากกว่าครับ
เปิดประตู แหมขึ้น
อ่ะไปเลยครับ
ประตูก็ไม่
เดี๋ยวคุณริวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนไหมครับ
เอางั้นก็ได้ครับ
คุณริวเปิดแท็บขึ้นมาครับคุณริวครับเปิดแท็บครับ แล้วก็ เห็นร้านเสื้อผ้าที่อยู่ใกล้ๆสุดไหมครับ
ได้สุด เห็นเดียวครับ
เอางี้เดี๋ยวผมพาไปดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดีกว่าลง ผมเห็นร้านเสื้อผ้าอยู่
เอาครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่นะฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวผมพาไป เนี่ยตอนนี้เราอยู่กันโอ้โหมันไม่ได้ไกลเลยครับอยู่ตรงนี้เอง
หมั่นไส้หมั่นไส้ ไส้ฮะไหน
มา
โอ้ย
ไปกันเถอะ
มาสักพาเล็กๆน้อยๆอะ
ปล่อยมันยิงกันไปครับเราไม่ต้องไปสนใจมันเอ้า
โอ้ตัวประหลาดโดดโดดลอยได้
วิ่งไม่ดูเลย เฮ้ย
มาขวางทาง โอ
ปะโถ
้ ย
ก็ปีนแล้วนะ
เอาดีสิ
คนบอกกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ อ่ะมาส่งถึงที่แล้วครับ
โอเค
คุณริวมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับคุณริว อย่าลืมกดแท็บครับคุณริวครับกดแท็บครับ
อ่า ตอนนี้นะฮะ
กดแท็บแล้วก็ไปอันกลางอันล่างสุดนะครับ อันนั้นนะฮะ
ครับ
รับตังค์แล้วก็เข้าไปซื้อเสื้อเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
มาครับเข้ามาเลือกซื้อเสื้อผ้ากันเถอะครับ
มีอยู่ 6,800ฮะ ครับ
อยากแต่งตัวก็เต็มที่ครับ ผมก็จะแต่งเหมือนกัน เราเปลี่ยนชุดกันดีกว่า มีอะไรน่าสนใจมั่ง มันจะแนวไปเกินไปแล้วครับ เสื้อของพวกเด็กเกอร์นะครับ นี่แนว โอ้แต่มันเปลี่ยนสีไม่ได้ เป็นเหมือนกับว่าแก๊งสีฟ้านะครับของ Saints Row ภาคที่แล้วครับ นี่เสื้อผ้าของบูชาดอครับแก๊งสีแดง Morning Star โอ้อันนี้ก็เข้าท่าครับ โอ้เจ๋งไปเลยฮะ
โอ้ย
นี่เราเซนเราก็ต้องสีม่วงครับ เอกตาลี่ ดำม่วงครับ เขียวสีเนื้อน้ำตาล สีชมพูเลยดีกว่าครับ น่ารักฟุ้งฟิ้งฮะ อันนี้สีเขียว คุณริวพร้อมนะครับคุณริวครับ
ระวังครับ เอ่อ
ออกมารอละเดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันแล้วครับคุณริวครับ เดี๋ยวผมต้องหารถแถวนี้กันก่อนดีกว่า อ้าวไง หนูมาดีอ้าว อยู่ๆมาท้าเหรอท้านี่ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนี่แจกฟักทองไปหนึ่งดอกเอ้า ต่อยต่อย ขอหนึ่งหมัดขอหนึ่งหมัด อุ้ย อ้าว ชิบหายละฆ่าคนตายโดยไม่ได้เจตนา อือหือ เจอของ น่าสนใจเข้าแล้วครับ ว้าว
ได้ครับ
พร้อมแล้วเหรอครับผมกำลังดิฟรถเล่นอยู่ข้างหน้านี่ครับเฮ้ย
ใครยิงโอ้โหย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหนวะ
หน้าฟาดกำแพง ไปคุณริวครับเราไปทำ quest กันดีกว่าครับไป โอ้เสื้อแนวจริงเลย
โอ้โห
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผมรับ quest ให้ครับ มา อ่ะ กดตกลงมาครับ
โอเคครับ
โอเคอ๋ออันนี้มันเหมือนกับภารกิจแรกเริ่มเลยครับให้เราตามเก็บของพวกนี้ครับมันเป็นเหมือนกับ
ที่ดิสนิดัเนี่ย
พล งพิเศษให้เราครับเราจะได้ใช้พลังพิเศษได้ อ่ะกดกันเลยครับกดเลยครับคุณริว
แหม่
อ้าวแล้วทำไมผมลง
Kinsey, please explain, what are these things you send me out?
เลยเนี่ย
I'm still
เอาขึ้นมา
โอเคเราไปหา
trying to figure out precisely what they
กันเถอะ
ตอนนี้เราก็จะมายิงคนข้างทางกันนะครับ
are, but they seem They're several near my warehouse.
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจก็ไล่สิ ฮะแหม
I can't pinpoint their exact locations, but I marked the general areas for you.
เฮ้ย
Very well.
ต้องหาให้เจอด้วยครับแล้วมันไม่บอกด้วยว่าอยู่ไหนครับ
Watch your proximity meter to see if you're getting closer to the cluster or farther away.
เอา ไม่รู้ได้ใบขับขี่มาได้ไงครับเฮ้ยเฮ้ยเกียร์มันลั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ขี่ได้หน้าหวาดเสียวอ่ะนะครับ เอาไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ลงแล้วนะ
ปะโถเอ้ยมา
เอาขึ้นดีๆเอาละ
แล้วมันอยู่ตรงไหนคุณริวจะขับเองหรือว่าจะซ้อนผมครับ
ซ้อนคุณก็แล้วกันนะ
โอเคครับงั้นเราไปกันต่อเลย หาไม่เจอสักทีอ๋อเจอแล้วครับ เอา
เอาเจอแล้ว
There's one nearby, Kinsey.
ได้ แล้วครับหนึ่งอัน
I am safe to approach?
Safe-ish. Just keep getting them.
เอา
เอา
ปะโถเอ้ย
ติดครับติด
ชนต้นไม้ครับ เอ้า
โอ้โห
ผมไม่ได้ ตั้งใจ
This song is magnifique. Join me in a duet, Kinsey.
No,
โอ้โห
I don't think so.
โอ้ย
ยกหน้าหน้า
I insist.
ยกหน้า
I'll even let you be the cat.
It's not gonna happen.
We come together.
พาซิ่งเลยทีเดียว
Your line, Kinsey.
เฮ้ย
And you know
เอาโอ้โห
it ain't fiction.
นั่นแหละไปชนกำแพง
No.
เมื่อกี้
Kinsey, your president wants you to do this.
ตัวสกัง ผ่านหน้ารถครับ
Fuck that.
สกังมันตัดหน้ารถ
Your lack of esprit de corps is noted, young lady.
ครับ รถเลยคว่ำ
นะครับ เอายกหน้าอยู่แล้ว
เย่ หาให้เจอครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยนั่นไงครับ เฮ้ย
โอ้ติด
อุ้ย ไม่เห็นครับ รถกำลังจะแปลงสภาพจากรถมอเตอร์ไซค์กลายเป็นอะไรครับ คุณริวลงไปเก็บเลยครับคุณจะได้พลังพิเศษด้วยครับ
โอ้โห อะไรเนี่ย
อ่ะได้แล้วขึ้นมาเลย
ไม่มีอะไรติด เอาหาเรื่องหาเรื่อง
Data is amazing.
เอา ดูเดี๋ยว
Incomplete, but amazing.
ไอ้นี่อยาก มีปัญหาครับ
I fear I shall regret this, but
ไอ้นี่อยากมี ปัญหา
how is it amazing?
It seems that anything that broke the normal rules of the simulation deposited loose data that can be
อีนี่ครับอี นี่ แล้วทำไมมันเหมือนกันอย่าง กับ
มัน
incorporated into your
แฝดเนี่ย
เหมือนกันสองตัวแล้วเนี่ย
programming.
เหมือนกันอย่างเอ้า
Remarkable. I am following your train of thought.
เอา
เอา
But since the data is so fragmented, it doesn't leave behind a complete subroutine to loop into your codebase.
โอ้โห เป็นลูก ผู้ชายตัวจริงครับ ลูกผู้ชายตัว จริงครับ
Alas, we are derailed again.
เอาไม้กระบิงฟาดผู้หญิง
Ugh. It's simple. The more clusters you
นี่เบิร์ดกระโหลกไป
โอ้ย
get, the more you can
สักทีโอ้
เอา
upgrade and alter your ability.
ช่วยแล้วครับ
Now we are speaking the same tongue.
โคตร โคตรแมนโคตรแมนโคตรแมน แมน ตืบซ้ำอีกทีหนึ่ง
เอากระตืบ อ๋อบัก
ไปกันเถอะครับเราไม่ต้องสนใจมันครับ
ตำรวจมา ไปกันต่อ
เฮ้ย
รถโอ้ยเกือบ
ใกล้ถึงแล้วฮะ อ้าวมันบอกให้เลี้ยวอ้าว
เอามาผิดทางเอาลงรถเลยทีเดียว
อ้าว คุณริว คุณริวถึงกับร่วงเลยเดียว อันนี้รถโรงเรียนครับรถโรงเรียนอะไรครับเนี่ย อ่ะถึงแล้วแจ้ แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอา
ต้องไปหาให้เจอด้วยครับ
เอาโอ้โหมาขวางรถ
เอ้า
ขวางยางรถ
เกิดอาการบั๊กครับแล้วมันก็วิ่งหนีไป
เอา
รถมันทำไมมันบั๊กดูรถอ้าว
ลงรถเองครับโอ้ย
โอ้โหโอ้ไอ้นี่บอกแค้นใจเอ้า เกิดอ๋อโดนยิงครับโดนยิงไปเราไปกันเถอะครับ
บักบ่อยเหลือเกินนะเนี่ย
อยู่ๆโดนวิ่งมาต่อยครับ หนูถึงกับงงเลยเดียวครับ
โอ้ย
เจอยัง
มาหายนะฮะ
ตอนนี้สภาพรถจากรถแต่งรถสูตรนะครับจะกลายเป็นรถไต่ถังมาแล้วครับ เอาเจอแล้วฮะลงไปเอาเลยครับคุณริวครับ
เจอครับ
พาลงมานี่คลิปเก๋สวีดี้มากครับ
Key fragments. Get one more and we'll see.
แม่ สดชื่น
สดชื่นเลยทีเดียวครับใช้ยาสีฟันอะไรฮะ
ฟัน
คุณริวครับ
ครับ
So if these data
ไม่ใช่ฮะ
ทำไมไม่ใช้คอเกต
Clusters.
We clusters. If they can be so useful, why are not Zinyak people out gathering them?
มี การ บิ้ว ขายตรงครับ โอ้ยโอ้โห
กระเด็นเลยเนี่ย
Did you not say these clusters are amazing?
รถ แต่โค้งแล้ว
บอกตรงๆว่าไม่เห็นครับไม่รถ
ขึ้นได้โอ้โห
เลี้ยวแหกโค้งมา
The simulation.
But he is not concerned about.
ทำไมคนมันขับรถกันแบบ
เดี๋ยว
ไม่คิดจะมีไฟแดงนะครับอ๋อมีครับแต่ไม่เห็นนะ เฮ้ย
เดี๋ยวก็ยางเบี้ยวแล้ว
โอ้
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวถอยก่อน
ควันขึ้นแล้วตอนนี้
ควันขึ้นแล้วใกล้จะระเบิดเต็มที่อุ้ย
โดนประมาณไม่กี่ครั้งมันระเบิดแล้วเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่ายังขับได้ครับ ยังเหลืออีกที่หนึ่งงั้นเหรอ อ่ะไปกันเถอะ เอาดิฟหน่อย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ดิฟไปชนกำแพง
ดิฟชนครับ
อ้าว
น่าจะอยู่ใกล้ๆเจอแล้วครับ
Zinyak demolished my apartment.
Ugh,
อ่ะ
that place should have been condemned
เจ้ามนุษย์ต่างดาวมันทำลายบ้านเราไปแล้วครับ
Character.
โอเค
Should be enough.
บ้านเราไม่เหลือแล้วครับจากภาค3ครับ
ครับ โอ้โห
อ๋อไปที่เมนูครับไปกดแท็บไปที่เมนูครับแล้วก็ไปที่ power ครับ แล้วก็อัปเกรดทั้ง2อันเลยครับทั้งวิ่งไวแล้วก็ กระโดดสูงนะคุณริวครับ ทำเป็นไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอัพเรียบร้อยแล้ว โอเค รอคุณริวก่อนครับ
โอเคครับ
ทำไมผมสูงกว่าคุณล่ะเนี่ย
โอ้โห
โอ้
อะไร
This feels magnifique.
เอาชัก
Here, let me load up a training program for you to test your powers.
พลังเดียวกันเลย
โอเคครับ
อ๋อมันพาไปทดสอบครับ
Test them how?
The code says you can jump long
โอ้โห
ทดสอบการกระโดดก่อนครับคุณริวครับไปเลยครับ
distances and run at super high speed. How about starting with a small jump?
เด็ด
เอ๊ะโดดเอา โดดไม่ถึง
ผมโดด <laughs> ผมมาถึงนี่แล้วครับ
โอเค อ้าว ไปเร็วใช่ไหมเลยครับเดี๋ยว
ผม อยู่ตรงนี้แล้วครับ
ต้องเสริมแรงนะครับ วิ่งโดด อ้าวโดดไม่ขึ้น
นั่งรอเลยทีเดียว มาไวๆครับ มาไวๆครับ ถึงไหมครับ
โดดไปเอาติด
นั่งชาร์จสิครับคุณดิวครับเดี๋ยวผมไปหาแล้วกันครับชาร์จแรงๆครับ
ครับ ชาร์จ ชาร์จ ไปโอเคครับมาได้แล้ว
อ้าว ผม ลงมาหาข้าง
Okay, try focusing on charging your
ล่างนี่ครับ
เอาช้าไปแล้ว
jump.
ครับ
มาแล้วครับ
That should get you higher.
โอเค
เดี๋ยวคุณดิวคุณลองกระโดดสิครับ คุณดิวกระโดดสิครับ
ชาร์จพลังงาน
กระโดดเฉยๆนะครับ ไม่ต้องขึ้นไปนะครับ ลองกระโดดดูว่าผมจะดูว่าสูงขนาดไหนครับ
โดด
อ๋อ ประมาณนี้ครับ แล้วคุณริวดูผมนะครับ
ครับ
ดูนะครับ
โอ้โห จรวดชัด
โอ้
ๆลงมาจากไอรอนแมนนะฮะ
รู้สึก ผมจะอัปเกรดมันเกินระดับ3แล้วครับมันเล็กทูผมกระโดดทีเดียวนี่แทบจะข้ามตึกได้เลยครับ เนี่ย
โอ้โห
มาเลยครับคุณริวครับ มากันเถอะครับ
เอา เร็วเหลือเกิน
How am I expected to jump up that?
ตามไป โอ้ยมาแล้ว
Try pushing off from the wall each jump.
มาแล้วเหรอ ครับไป
You expect me to climb the walls?
ขึ้นตึกเลยครับ
It'd be more accurate to say you can jump up them repeatedly.
เดี๋ยวผมรออยู่ ข้างล่างนี่ก่อนครับ ขึ้นไปเลยครับ
No difference.
เอา
ขึ้นรัวๆครับ ขึ้นรัวๆครับ ขึ้นรัวๆครับ
ขึ้นเอง
ขึ้นกระโดดกด spacebar รัวๆเลยครับ
ไป น่าจะไต่อย่างสไปเดอร์แมนได้เอาไปนู่นแล้ว <laughs> เร็วชะมัด
ผมวิ่งขึ้นได้ครับ แต่คุณยังไม่ได้อัพท่าวิ่งครับ คุณต้องอัพทีหลังนะครับ คุณต้องกระโดดขึ้นมาก่อนครับ
โอเค
This time I blew the buildings apart.
ตอนหลังๆมาเราจะ สามารถไต่
Try making that jump.
วิ่งข้ามกำแพงได้ครับ
เฮ้ย ไปเฮ้ยโอ้ยเกือบตกตึก
มาหรือยังครับ
ยังไม่พลาดเลยครับเอาไปแล้วโอ้โห
อยากกับ ดูสไปเดอร์แมนอีกรอบหนึ่งครับ
Okay, now for the big test.
มาเลยครับมาเลยครับ
Use your super speed to get a running start and leap to that opposite building.
มาเลยครับ
โอ้ย
You gotta be joking.
ไปกันเถอะครับ ไปกันเถอะ
Just try it.
อย่าช้าครับอย่าช้า
ไป เอ้ยไม่ถึง
เอา เลย
โดดต้องโดดขึ้นมาต้องโดดขึ้นมาโอ้โห
ไม่เป็นไรครับ ชแวบ
See? You did it!
อ้าว ให้ลงไปเลยเลยครับ
สวัสดีครับคุณสไปเดอร์
Wonderful,
แมน
but I desire a greater challenge.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ผ่านภารกิจการ
Good, because I found a race subroutine already in the city.
ฝึกซ้อมกระโดดกัน แล้วนะครับไปเราลงไปเล่นกันเถอะครับ
Let's waste no time.
โอ้ย ไม่มีพื้นที่หรือมันสูงเกิน
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ยากเกินจะบรรยายนะเนี่ย
ก็ขั้นแรกจะเป็นการ ซ้อมกระโดดนะครับ
I think I figured out how this works.
ขั้นที่สองจะเป็นการ ซ้อมวิ่งครับ
Run along the path collecting the power orbs, which should boost your new speed.
เนี่ยคุณริวจะต้องวิ่งเก็บไอ้เม็ดสี เขียวๆ นี่ ครับจนถึงเส้นชัยนะครับโอ
Every time you hit a checkpoint, you'll be able to stay in the program a bit longer so you
เคไหมฮะ
โอ้โห
can reach the end. Though you probably want to avoid the firewalls along the way.
นี่ครับเส้น ชัยนะครับ อย่าไปเก็บไอ้ ไฟนี่นะครับ ถ้าเก็บไอ้ไฟนี่จะทำให้ความเร็วลดลงเลยนะฮะ เก็บแต่ลูกสีเขียวๆนี่ครับ
อ้าว
เราวิ่งแข่งกันถ้าเราวิ่งไปถึงได้ภายใน15วินาทีนี่เราจะได้เหรียญทองนะครับ
เหรียญทองเลยทีเดียวนะ
อ่ะไปกันเตอะ
What's all this stuff here anyway?
ไป
Don't know, but it seems like when you break through any checkpoints along the race, the district's reality matrix will overload a
ไป ไป
เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวเขา
little.
บอกให้เลี้ยว
That means something to me?
โอ้ย
It means the simulation doesn't like
เกือบ
ดูลูกศรด้วยครับคุณเร็วดูลูกศรด้วยว่ามันให้ไปทางไหน
it, and we're able to control the area.
ครับ
Sounds simple enough.
ครับ
It did the first time I said it too.
ไปแล้วครับตอน นี้
You know I love you.
Lies.
ไปเลี้ยว โอ้ยเร็วเร็วเกิน เฮ้ยโอ้ยรถกระเด็นเลย
กระโดดด้วยนะครับถ้าเกิดมันเป็นคำสั่งให้กระโดดก็อย่าลืมกระโดดนะครับแล้วก็เก็บเม็ดสีเขียวๆมาเรื่อยๆครับ
โดด โอ้ยโดดโดดโดด รถมาชนขวางทางโอ้โหปัดได้หมด
ยาฮู เย่
เอา
เย
อยู่ไห่นแล้ววะเนี่ย เราใช้เส้นทางลัด
เย่ เหรียญทองแล้วครับเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อย
กำลังจะทำท่าดีใจซะหน่อยปะโถเอ้ย อ่ะเราก็จบภารกิจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ย
Enter รัวๆเลยครับคุณริวครับ
ได้เยอะเกินแม่
โอเคอ้าวคุณอยู่ไหนครับอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองครับ
เอาครับ อ่ะ ตรงนี้ครับ
เออไม่เล่นครับอันนี้คืออันเก่าครับภารกิจเก่าครับ
โอเคครับ
งั้นจะอยากเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนทรงผมอะไรหรือเปล่าครับหรือว่าเราจะไปลุยกันต่อเลยครับ
ไปไหนต่อดีอะ ลุยกันต่อเลยดีกว่านะ
ลุยกันต่อนะงั้นเดี๋ยวผมรับ quest ให้แล้วกันครับ อ่ะ
เรียบร้อย
มันเหมือนกับการฝึกสู้กับ เอเลี่ยนครับอ๋อ
It looks like these hotspots are protected by shield generators.
ไปทำลายเกาะบาเรียของ เอเลี่ยนกันเถอะนะฮะ
Getting near them will be tricky, but you'll have to shut down each one before you can take out the main hub, which of course is protected
โอ้โห
อ่ะ
by even more sand.
เฮ้ยมีเอเลี่ยนอยู่นะ
นี่ครับ ยืนรอกันเลยทีเดียวณเดชน์ยังอายครับ เฮ้ยมอไซค์เอ้ย
And what precisely is a hotspot?
ไป ไปไป
Basically a giant
นี่
ไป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 
waste station. A system like the simulation you're in probably requires constant maintenance, which is what these things
เอาวิ่งเลยเห รอครับ เนี่ยนะครับเห็นวงกลมสีแดงๆไหมครับเห็นวงกลมสีแดงๆไหมครับ
There is only one?
Of course not.
ไปแล้วครับ
วิ่งไปที่วงกลมสีแดงเลยครับแล้วตอนนี้ผมติดตึงเฮ้ยติดโอเค
ไป ติด งั้นผมไปก่อนแล้วครับ
เอายังไม่ได้ไปไหนเลยตอนนี้ครับมอไซค์ผมมีปัญหาครับ
เหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยอือหือ
หาทาง
อือหือแล้วล่วงเอาล่วง
เอาไปไหนแล้วครับตอนนี้
มอไซค์ผมไปแล้วครับลงน้ำไปแล้วฮะ ผมอยู่บนฟ้าครับคุณริวครับเงยหน้ามามองได้ครับ
ฮะ อ๋อเฮ้ย ทำได้ไง
เดี๋ยวตอนหลังมันจะมีท่าบงท่าบินอะไรเยอะแยะครับ
ตอนนี้ วิ่งโอ้โหเร็วโคตร ซิกแซกซะด้วยฮะ
ถึงแล้วครับคุณริวครับมาผมรออยู่หน้าตึกครับ
Mon Dieu, it is massive.
มันต้องรอ มันชาร์จพลังงานด้วย
Focus on the shield
นะฮะ
รู้สึกเหมือนมันจะเห็น
generators, otherwise you'll never get to the main console.
ผมนะครับเราขึ้นไปบนตึกกันเลยครับพวกเอเลี่ยนอยู่กันบนตึกครับฆ่าให้หมดครับ
มาแล้ว
This never stops being fun.
ล่วงไปละหนึ่งลาย
ไหน
ไงล่ะ ไงล่ะ
ไป ไหน
มาแล้วจ้า เอ้าโดนวิ่งชนก็ตายแล้วครับนี่นะศอกใส่อีกทีหนึ่ง
อ้าว ไปแล้ว ไหนอีก อ้าว อะไรครับ
มัวแต่เต้นนะเอาหมดแล้วเหรอครับคุณเร็วไปปิดพลังงานนะครับปิดพลังงานตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ที่มันปล่อยลำแสงไว้ครับใช่ครับปิดพลังงานครับ
นี่ฮะ
Guess I just pull these out.
นี่ว่าโต๊ะ
ได้ยังครับ
เดี๋ยวครับ ล้วงล้วงล้วง
See, who thinks hacking skills on strength work?
โอเค ครับเหลืออีก หนึ่งอันครับเหลืออีกหนึ่งที่ครับเห็นไหมครับเห็นแสงไหมครับว่ามาจากที่ไหนครับ นะครับไปที่นั่นเลยครับ
ไป ไปแล้วครับตอนนี้ อืม อ้าวน้ำเหรอครับเนี่ย
น้ำครับ ไงล่ะ
ดูอย่างกับพื้นนะฮะ
ขอหัวใจแกซะ ไฟ
This saint yields to no one.
มาแล้ว
โอ้ยิงได้ยิงใหญ่โอ้ย
ยกซ้ายยกขวา
อ่ะคุณริวจัดการมาครับคุณริวครับ คุณริวครับยังเหลือเอเลี่ยนอีกตัวนึงครับ
With the shield down, you can get to the
ไหนฮะ
จะไม่ฆ่ามันเหรอ
console at the base of the structure.
Of course, no
เนี่ยมัน
อ๋อ
problem.
กำลังยิงผมอยู่เนี่ย
ดี
จับมันมาตัวประกันครับ
เอ้ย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 
ดีมาก
โอ้โยน
เกิดอาการบ้าอ่ะไปที่จุดศูนย์กลางเลยครับเห็นไหมครับ
ฮะ
ไปที่จุดศูนย์กลางที่บาเรียมันเปิดแล้วครับ
จุดศูนย์กลางครับอ๋อ
ไปกันเถอะครับ
โอ้ยแม่น้ำอีกแล้ว เฮ้ยขึ้น โอ้ย
มาเรื่องครับผมปราบหมดแล้วครับ
มาแล้วครับ มันช้าครับ
อ่ะ
ตบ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 ตามเลยทีเดียว
โอ้วิชามาเต้าหลิน
โอ้ยโอ้เอา
อ้าว
ครบดี
Fini.
ได้แล้วครับ
I'm showing some strange readings close to you.
มันเมื่อกี้ผมเห็นไอ้คลัสเตอร์สีฟ้าๆ แวบๆอยู่ข้างบนเนี่ย
Okay, fiery sky and rain can't be good.
ครับอ้าวเฮ้ย
อะไรโอ้ย
บอสมา
And what on earth is that?
I don't know, but
หักเบอร์สอง
บอสมา
it isn't reading
ครับ
แล้วเนี่ย
like a normal Zin.
อ้าวฆ่าครับ เฮ้
I think you can
ย
เฮ้ยโอ้ยปล่อยเลเซอร์ได้
integrate the code.
ด้วยโอ้ยไอสัตว์
What do you mean by that?
It means once you take him
ถึงกับ กระเด็นครับ
อ้าวไอ้ไปไหนละโอ้โดดโดด
down, get close enough, and I think you can absorb him.
โดดแข่งกันดีกว่า
You care to rephrase that?
ต้องฆ่ามันอย่างเดียวครับอุ้ย โอ้โหอานุภาพรุนแรงไร้กาจมาก
โอ้ยโดนปัดโดนปัด เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยเอาปืนยิงมันครับยิงมีปืนไหมครับ
เฮ้ยโดน
เดี๋ยวผมต่อย
ยิงยิงยิง โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
บอกตบทีครับใครบอกตบทีเดียวอยู่
ม้วนไปไหนม้วนไปไหน
อ้าวลงน้ำไปแล้วครับเฮ้ย
อะไรเป็นเลย เฮ้ยลงด้วยเอา เฮ้ย
อ้าวแล้วมันไปไหนแล้วครับ
ขึ้นมา
อ้าวมันขึ้นแล้วฮะ
มันขึ้นมาครับ
แล้วผมก็ติดอยู่ในน้ำแทน
โอ้ยยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์
นิดเดียวครับจะตายแล้วจะตายแล้ว เข้าไปเลย
โอ้ย
คุณเดียวบินเข้าไปในท้องนะครับตอนนี้กำลังเข้าไปจัดการกับ ไส้ข้างในมันนะครับ ตอนนี้ ผมคอยดูแลอยู่ห่างๆอย่างห่วงขอต่อยที
Now that was exhilarating!
โอ้โห
Hey, it worked!
Yes, bravo.
เป็นไงบ้างครับคุณริวครับ
เหมือน
Perhaps my wardens
ก็สดชื่น
สดชื่นไหมฮะ
underestimated you.
เลยนะครับ
I won't let them make the same mistake twice.
โอเค
รู้สึกเราจะได้ พลังอันใหม่มาแล้วครับ
That can't be good.
Ignore him, Kinsey. Can you set up one of those training rooms for me?
I think I can do that.
พลังอะไรแล้วครับเนี่ย
ได้พลังเดี๋ยวน่าจะนี่ครับแล้วก็ไปซ้อมครับ
So what did I get?
นั่นไง
แล้วทำไมผมถือลูกซองอยู่
Teleportation?
คนเดียวเลยเนี่ย
Laser vision? Bone claws?
จะถือลูกซองทำไมเนี่ย
Whoa. Looks like the ability to freeze people and objects with an ice
โอ้ยได้ลูกซอง
วิธีการใช้พลังครับคุณริวต้องกด
blast.
F1 ครับ F1 เพื่อเลื่อนมาเป็นโหมดพลังครับ
โอเค
นะครับ
Let me load up a few targets from the simulation for you.
แล้วกดตัว Q ครับ กดตัว Q เพื่อ
Come again?
ปล่อยให้โดนคนครับคน
You are putting in people who want to kill me?
อยู่ข้างหลัง เนี่ยครับ
Don't worry, these are safe programs. You can't die from them.
แล้วก็ฆ่ามันครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ปล่อยใหม่ครับปล่อย นั่นแหละครับ
นี่
มาโผล่ใกล้ๆขอมั่ง
Are there no challenges left?
โอ้มากันเพียบ
โอเค
ไงล่ะ
มันเลยทีเดียว ไปไหนอีก
ใส่เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งปล่อยใส่ UFO ครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปยืนบนนั้นนะครับอยากขึ้นไป ยืนเล่นบน UFO มาตั้งนานแล้วครับ
ยืนเล่นเลยนะครับ
อ้าว
โอ้ยพังเลยที เดียว
You see this wall here, Clancy?
ปล่อยแล้วเหรอครับ
It looks like data clusters can be hidden inside walls.
อ้าว ถึงกับนอนเลยทีเดียว
Use your blast to knock them out.
นิ่งนิ่ง
ขอเตะที
โดนถีบกระเด็นเอาบักอ๋อ
<laughs> ยังไม่ตาย ขอถีบอีกทีเอาถีบไม่โดนเอา
พังพังแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย
เตะเล่นเป็นฟุตบอลโลกเลยตอนนี้เฮ้ย ต้องปล่อยพลัง
อ๋อ
เอาละครับเอามาลองกับบอสนะครับ
โอ้ย
โอ้ยย
Hell of an
โอ้ย
า
entrance there, guy.
กระเด็นเนี่ยก็ไม่ใช่มนุษย์นะ
I'll see if I can help with that. Okay, you should be able to recover from being knocked back now.
โอเค
อ้าวจัดการมันครับ
โอ้ยโอ้ย
ด้วยพลังอะครับ
Hold on. It looks like Zinyak added the shield to the building code. I guess you pissed him off.
อ่ะ
Well, we are not
ปืนเหรอครับไม่มีปืนเหรอครับ
แป๊บเดียวโอ้ยโอ้ย
BFFs. Now, how do I get around it?
You'll need something more powerful than a
อือหื
โอ้ย
weapon, so use your superpowers to deactivate the shield for a short
อ อือหือ อือ หื
ไป
time.
ออือ
ไหนโดด ขึ้นอีกแล้ว
Then you could shoot him.
หือ ปล่อยพลังครับปล่อยพลังให้โดนมันนั่นแหละแล้วก็ยิงไม่มีปืนเหรอครับ
ไม่มีครับ
อ้าว อ้าวว้าวโอ้โหเฮ้ย
โอ้โหโดนอีกแล้ว เอาไปไหน
โอ้ย เอาไม่โดนครับ โดนละ
โอ้ยโอ้โหโดนตะวัด
ตายแล้วครับ
See?
เอาตาย แล้ว
That works pretty well. Though the real thing might be a bit tougher.
ไม่
เฮ้ย ทำไมผมไม่มีปืนแล้วครับเนี่ย
ถือซะสองข้างเลยทีเดียวครับโอเคครับก็ผ่านกันแล้วครับ รู้สึกคุณริวจะรัว Enter เยอะเลยนะครับ
นะครับ มันไปเร็วขึ้น
ครับก็ตอนนี้ก็ได้พลังพิเศษมาอย่างหนึ่งละ อ่ะ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเรามาปิด part กันก่อนแล้วกันครับคุณริวครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้พลังพิเศษมาอันนึงละเดี๋ยวเราไว้ต่อกันอีกที part หน้าครับไปเจอกันที่ part 4นะครับครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
นี่ปล่อยสักดอกครับ
โอ้ย
อ้าวไม่โดนครับโอ้โหเอ้ย